สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาสะสางพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็อยู่ในสวนนี่แหละนะครับ มาสะสางในเรื่องของต้นกล้วยนะครับ กอกล้วย ผมก็ขุดนะครับ ขุดแยกหน่อออกมานี่ครับ ก็มาปลูกแล้วหลายต้นนะครับเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาเห็นต้นเพกานะครับ ต้นเพกาที่เริ่มมีช่อดอกออกมานะครับ ก็ออกมาเยอะนะครับเนี่ยเต็มต้นเลยนะครับเนี่ยฝั่งโน้นก็มีนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับการขยายต้นพันธุ์ในเรื่องของต้นเพกานะครับ ถ้าเราจะขยายต้นพันธุ์ไปปลูกเราจะมีวิธีการขยายอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็จะ มานำเสนอนะครับ ส่วนที่ผมเคยทำมานะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีอยู่2วิธีการนะครับ เผื่อบางทีอาจจะมี เพื่อน หลายๆท่านนะครับที่กำลังจะปลูกต้นเพกา เราจะมีวิธีการขยายพันธุ์อย่างไรนะครับ ต้นนี้ผมก็ ขยายมาจากต้นแม่นะครับที่อยู่ในบ้านนะครับ ผมไปซื้อมาต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเพกา เขาบอกว่าเป็นเพกาสายพันธุ์เตี้ยนะครับ ปลูกไปปลูกมามันก็โตขึ้นโตขึ้นนะครับ แต่เราก็ตัดลงได้นะครับต้นเพกา ผมปลูกไม่นานนะครับปลูกไม่นาน ก็ได้กินผลนะครับ ต้นที่อยู่ที่บ้านนี่ดกมากนะครับ ช่อหนึ่งนี่ประมาณ 60-70 ลูกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเรียกเป็นลูกหรือว่า เรียกว่าเป็นฝักนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่าเป็นฝักก็แล้วกันนะครับ ประมาณ60ได้นะครับ ช่อหนึ่งช่อหนึ่งนะครับต้นที่ที่บ้านนะครับ พอมันออกมามัน จะถอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะโก่งเลยครับยาวไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าดกนะครับต้นอยู่ที่บ้านเนี่ยผมถึงได้ขยายมาปลูกที่สวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดเนาะอะโวคาโดที่เพาะจากเมล็ดนะครับไม่รู้ว่าปีไหนจะได้กินนะครับเนี่ย ก็ปลูกไว้ประจำสวนนะครับ สวนก็รกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาเคลียร์มาตัดหญ้านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ วิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ ผมจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ เผื่อบางทีอาจจะมี บางท่านที่อยากจะปลูกนะครับเป็นการปลูก เป็นการเสริมรายได้ก็ได้นะครับเพราะว่าเพกานี่ปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายแล้วก็ติดผลง่ายนะครับ อันนี้เพกาเตี้ย อันนี้ก็จะเป็นสวนสมุนไพรผมเนาะ มันก็มีหลายอย่างนะครับ <laughs> มีเกือบทุกอย่าง มีกระชายมี ดอกกระเจียวป่าดอกกระเจียวบ้านนะครับมีต้นอีลอกมีต้นบุกนะครับอีกหน่อยมันจะโตนะครับต้นบุกก็โต ต้นเท่าขาเนี่ยครับต้นบุกเนี่ยต้นใหญ่นะครับ มีเยอะนะครับดอกกระเจียวเริ่มแดงดอกกระเจียวป่านะครับ ดอกกระเจียวบ้าน ดอกกระเจียวป่า กระชาย มาดูนะครับ เกี่ยวกับการขยาย ต้นเพกานะครับ ผมกินไม่ทันนะครับ กินไม่ทันมันเยอะมาก ถ้า มีเวลาไปวัด ผมก็นำไปจำหน่ายแจกให้กับคนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่วัด ก็จำหน่ายแจกให้กับ เพื่อนๆญาติพี่น้องไปกินนะครับ ผมก็ปลูกไว้กินนะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับถ้าเพื่อนๆจะปลูกไว้เป็นการสร้างรายได้ก็ลองดูนะครับ วิธีการนะครับ ผมจะมีอยู่ 2 วิธีการนะครับ อันนี้ก็มดเยอะเนาะมดขึ้น <laughs> สองวิธีการเกี่ยวกับการ ที่จะขยายนะครับ อย่างแรกนะครับเราจะขยายจาก กิ่งนะครับ หรือว่าลำต้นเนี่ยอันนี้ลำต้นนะครับลำต้นที่มันแยกกันเนาะ ถ้าเราตัดแล้วนะครับถ้าเรา ได้ผลผลิตเนาะเก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าต้นมันโตเราก็ตัดลงนะครับ การตัดก็ตัดประมาณสักเม็ดนะครับเม็ด20-30 เซนนะครับ ประมาณเอวเลยเอวเราขึ้นมานะครับ ตัดไว้นะครับ แล้วมันก็จะโตขึ้น แล้วมันก็จะถอดยอดใหม่ขึ้นมาเองนะครับเพกานี่จะตายยากมากนะครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ วิธีการที่จะนำ ต้นเพกาไปขยายพันธุ์ต่อ กิ่งที่เราตัดนะครับ ที่มันเป็นข้อแบบนี้เนาะที่มันเป็นข้อเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นข้อแบบนี้ เราก็นำ มาชำนะครับนำมาชำวิธีการชำนะครับ เราก็ตัดนะครับตัดใต้เนี่ย ใต้กิ่งเนี่ยที่เป็นตาใบนะครับ ที่เป็นตากิ่งเขาออกตากิ่งเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นกิ่งเป็นกิ่งออกนะครับ เราตัดให้ต่ำกว่าประมาณเซนหนึ่งนะครับ ตัดประมาณนี้ตัดเลยใช้เลื่อยตัด จากนั้นก็มาตัดบนนะครับ บนตาตัวนี้นะครับ ตัดขยับขึ้นมาอีกเซนหนึ่ง ตัดเหมือนกัน เราก็จะได้ข้อหนึ่งเราก็จะได้กิ่งหนึ่งนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเราก็มาตัดตัวนี้ต่ำกว่า แล้วก็ตัดตรงนั้นสูงกว่าเซนหนึ่งเราก็ตัดไปเรื่อยๆ เราก็จะได้กิ่งไปชำนะครับ วิธีการชำนะครับ จากการที่เรานำกิ่งไปชำนะครับเราจะชำแบบไหนนะครับ นี่ครับ มันก็ ไม่ได้ทำ ของจริงให้ดู อันนี้ผมก็จะอธิบายแบบง่ายๆ เข้าใจนะครับเข้าใจง่าย ๆนะครับ หลังจากเราได้มาแล้วนะครับ เราก็นำมาแช่น้ำ น้ำตัวที่เราจะแช่นะครับ ส่วนผสมที่ผมทำก็จะมี น้ำยาเร่งรากนะครับหรือว่า เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นำมาผสมกับกะปินะครับ กะปิ ถ้าน้ำประมาณนี้นะครับเนี่ยมันลึกประมาณนี้เนาะประมาณนิ้วเราเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้กะปิอยู่ประมาณ2หัวแม่มือนะครับ2ก้อนนะครับเนี่ยง่ายๆนะครับ ส่วน น้ำยาเร่งรากหรือว่า เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังเราก็ใช้ประมาณฝาหนึ่งนะครับฝาของเครื่องดื่มนะครับ ก็เทใส่นะครับ สำหรับ น้ำยาเร่งรากก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ตามที่เราเห็นสมควรนะครับ ก็ประมาณฝาหนึ่งนั่นแหละฝาเครื่องดื่มนั่นแหละนะครับ ก็ตีนะครับตีให้เข้ากัน จากนั้นก็นำ กิ่งนะครับกิ่งที่เราตัด นำมาแช่นะครับนำมาแช่ แช่ก็เอาลงไปนะครับ เอากิ่ง ก็คือเอาโคนเนี่ยลงล่างนะครับ ลงที่ก้นถังนะครับ เอาฝั่งนี้ลงนะครับเอาปลายนี่ขึ้นนะครับ การที่จะแช่น้ำระดับไหนนะครับ ให้เลยครึ่งนะครับครึ่งนี่ ครับ เกือบถึงตรงนี้นะครับเนี่ยถึงคอตรงนี้นะครับคอตาเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยแช่ไว้นะครับ อันนี้ให้โผล่น้ำนะครับ แช่ไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับ เอาต้นกิ่งลงเอาปลายขึ้นนะครับ ประมาณคืนหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราก็ นำถุงเพาะชำมานะครับ ถุงเพาะชำก็ใช้ตามความใหญ่ความเล็กของกิ่งนะครับ ถ้ากิ่งเล็กก็ใช้ถุงเล็ก ถ้ากิ่งใหญ่ก็ ใช้ถุงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ถ้าเป็นกิ่งประมาณ ไอ้ นี่ครับประมาณนี้แหละก็ใช้ถุงประมาณเบอร์7x14นะครับผมก็ใช้ถุงใหญ่หน่อยนึงนะครับ ใช้เลยนะครับ ก็จะมีแกลบดำเนาะแกลบดำหรือว่า ดินนะครับดินที่เราไปซื้อจากร้านนะครับร้านการเกษตรก็ได้นะครับถ้าเรา ไม่หมักไม่ทำเองก็ไปซื้อนะครับดินถุงมานะครับ จากนั้นก็ ปักลงไปนะครับ ปักลงไปในถุงก็ใช้แกลบดินดำดินแกลบนะแกลบดำนะครับที่เป็นแกลบเพาะชำนะครับ ก็ให้กิ่งโผล่ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับ อย่าทำมิดนะครับโผล่ขึ้นมาสักเซนหนึ่งประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ให้น้ำไปตามปกตินะครับ ก็ประมาณเดือนนะครับประมาณเดือนที่ผมทำนะครับ ประมาณ1เดือนนี่แหละมันก็จะมีตุ่มตาใบนะครับมันจะขึ้นมันจะแตกขึ้นนะครับ แตกขึ้นตามกิ่งนะครับแตกขึ้นตามกิ่งนี่แหละนะครับ มันจะมีตาใบแตกขึ้นนะครับแตกขึ้นมา จากนั้นเราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆก็ พอมันโตขึ้นประมาณฟุตหนึ่งหรือว่า ให้ต้นแข็งแรงเราก็นำมาปลูกนะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สอง แบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนึงนะครับ อย่างที่สองก็คือการขยายจากรากนะครับ ขยายจากทางรากนะครับ ทางรากเราก็มาขุดหานะครับ ขุดหารากรอบต้นเขาเนี่ยนะครับ ขุดให้ห่างจากต้นมานิดนึงนะครับประมาณสักเมตรกว่าๆเนาะ เราก็มาขุดหารากนะครับพอเราเจอรากนะครับ เราก็สับรากให้ขาดนะครับ สับขาดปุ๊บ เราก็ไม่ต้องไปถมดินนะครับ ดินที่เราขุดไม่ต้องไปถมนะครับ ก็ปล่อยเลย ปล่อยให้โดนอากาศนะครับ ปล่อยให้โดนอากาศ ไม่นานนะครับ ไม่นานเขาก็จะงอกนะครับ งอกเป็นต้นขึ้นมานะครับ ก็จะแทงยอดขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับผักหวานนะครับ ผักหวานป่าที่เราขยายจากทางรากนะครับ พอมันงอกขึ้นมาสักฟุตหนึ่งเนาะมันโตขึ้นมา เราก็ไปสับรากนะครับ สับเข้าไปสักประมาณสัก4นิ้วนะครับ3นิ้ว4นิ้วเนี่ยสับเอานะครับ สับปุ๊บ เราก็มา เลี้ยงเพาะชำไว้ที่ถุงนะครับ ก็เป็น ดินหมักหรือว่าแกลบดำก็แล้วแต่นะครับเราก็มาใส่ถุงไว้นะเราก็เลี้ยงไว้นะครับ พอมัน โตขึ้นมาแข็งแรง เราก็นำมาปลูกนะครับ อันนี้จะง่ายนะครับ การขยายจากทางรากเนี่ยจะง่าย แต่มันอาจจะได้จำนวนต้นที่น้อยนะครับเราต้องไปหาขุดรากนะครับ ขุดรากที่ต้นเขาเนี่ยที่ใต้ต้นเขาเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนขยายจากทางกิ่งทางลำต้นตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็มา ดูเกี่ยวกับการขยาย พันธุ์ต้นเพกานะครับ ที่เราอยากจะขยายพันธุ์ไปปลูกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ